สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่นี่ Omega Passion Thailand ผมอภิชัยดำเนินรายการนะครับ ตั้งแต่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง แล้วก็ทำคลิปมาหลายๆคลิป วันนี้เป็น ครั้งที่ผมมีความรู้สึกว่า คลิปนี้ยากที่สุด
ยากที่สุด
นะครับ ทำไมถึงบอกว่ายากที่สุดเพราะว่าปริมาณนาฬิกาที่จะต้อง นำมาจัดแสดงเนี่ย จำนวนค่อนข้างเยอะนะครับและในขณะเดียวกันก็รายละเอียดก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ จะทำยังไงให้มันทันในหนึ่งคลิปที่ใช้เวลาไม่นานนะครับ ผมคิดไปคิดมาผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำแบบนี้นะครับ ผมจะมีคลิปนะครับ เผยแพร่นะครับและในขณะเดียวกัน ผมก็จะ นำรายละเอียดบางส่วนนะครับไปเผยแพร่ใน Facebook Fanpage นะครับ Omega Passion Museum นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าไป ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าการที่จะเอารายละเอียดมาอัดใส่ในคลิปคลิปเดียวเนี่ยผมว่าระยะเวลามันค่อนข้างยาว อาจจะน่าเบื่อนะครับ ก็เพื่อนๆที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูใน Omega Passion Museum นะฮะ Facebook Fanpage ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะรับทราบ ก็ถามผมมา ใต้คลิปก็ได้นะครับ แน่นอนว่า เพื่อนๆคงเห็นที่ผมโชว์อยู่บนโต๊ะนี้แล้วนะครับ นี่คือ Omega Speedmaster นะครับ Mission นะครับ Series นะครับ คำว่า Mission Series นี่แปลว่าอะไร ก็คือเพื่อนๆก็ทราบกันดีนะครับ Omega Speedmaster เนี่ยเขาโด่งดังมาได้เพราะว่าเขาขึ้นดวงจันทร์นะครับ การที่เขาขึ้นดวงจันทร์เนี่ย Omega ไม่ได้ไปขึ้นดวงจันทร์ด้วยตัวเองนะครับ ได้มีการร่วมมือกับทาง NASA นะครับ ซึ่ง NASA ก็มีการฝึกนักบินอวกาศนะครับ แล้วก็มียานอวกาศ แล้วก็คัดเลือกนาฬิกานะฮะ และอุปกรณ์อื่นๆ เพื่อที่จะไปสำรวจ ยานอวกาศนะครับ แล้วก็ไปสำรวจดวงจันทร์นะครับ ซึ่งโอเมก้าโด่งดังมาก็เพราะว่าอพอลโล สิบเอ็ด นะครับ ได้นำพา นักบินอวกาศนะครับ ขึ้นสู่ดวงจันทร์ เหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกของมวลมนุษยชาตินะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาเรือนแรกที่สามารถนำขึ้นไปสวมใส่บนดวงจันทร์ นี่ก็ทำให้ Omega Speedmaster เนี่ยนะครับโด่งดังขึ้นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย Omega Speedmaster เนี่ยก็ยังมีความ เป็นที่นิยมมากมายนะครับ สังเกตได้จากว่าช่วงช่วงนี้เนี่ย นาฬิกา Omega Speedmaster ก็เป็นที่ต้องการ ทำให้ถึงขั้นว่าขาดตลาดต้องจองกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับ แต่ทำไม Mission Series มันถึงมีมากมายเพียงนี้นะครับสาเหตุที่มีมากมายเนี่ยก็เพราะว่า Apollo เนี่ย ไม่ใช่เป็นโครงการเดียวนะครับที่ NASA ทำขึ้นมา แล้วก็ส่งนักบินอวกาศออกไปสู่ต่าง นอกอวกาศเอ่ยหรือว่าขึ้นสู่ดวงจันทร์เอ่ยก็ตามนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ยังมี Gemini นะครับ มี Skylab ด้วยนะครับ ซึ่งการที่ มี Gemini นะฮะก็มีหลายโครงการนะครับ สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับอันไหนที่ไม่สำเร็จแล้วก็ยกเลิกไป ก็เขาก็จะไม่เอ่ยขึ้นมานะครับแต่ตัวที่สำเร็จ มีความสำเร็จบางส่วนนะครับเขาก็จะเอ่ยขึ้นมาแล้วก็นำขึ้นมาเผยแพร่นะครับ Apollo ก็เช่นเดียวกัน Skylab ก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง ในตัว Mission Series เนี่ยถ้าผมยกตัวอย่างขึ้นมาสักตัวเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า บนนาฬิกาเนี่ยนะครับ วงจับเวลา ตำแหน่ง เก้านาฬิกาเนี่ยจะมี รูปภาพนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็หลายคนก็อาจจะถามว่าไอ้รูปภาพนี่มันคืออะไรนะครับผมขออธิบายอย่างนี้นะฮะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยดูหนัง เกี่ยวกับอวกาศหรือแม้กระทั่งหนังเกี่ยวกับนักบินไหมครับ บนเสื้อผ้าของเขาเนี่ยเขาก็จะมี แบชนะฮะแบช หน้าตาแบบนี้นะครับแปะอยู่ซ้ายหรือแปะอยู่ขวา ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งแบชพวกนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกไว้ว่าอ่า เป็นนักบินของเครื่องบินอะไรนะครับ โปรเจกต์อะไรนะครับแล้วก็สังกัดอะไรนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าของ NASA เนี่ยไอ้ badge ที่เขาเอานำมาโชว์เนี่ยก็คือ badge ที่เรียกว่า โครงการนี้คือโครงการอะไรนะครับ mission อะไรนะฮะ ก็แน่นอนว่าถ้าเป็น Gemini ก็จะแปะ Gemini หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อะไรอย่างเงี้ย Apollo ก็ Apollo เท่าไหร่ รวมถึง Skylab ด้วยนะฮะก็จะเป็น badge ที่เขาแปะอาจจะแปะอยู่ซ้ายอาจจะแปะอยู่ขวาหรือแม้แปะอยู่บนหน้าอกก็เป็นไปได้นะครับก็แล้วแต่ว่าเขาจะใช้อะไรกันซึ่ง ไอตัว badge พวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีการดีไซน์ รูปถ่ายไม่ใช่รูปถ่ายก็เป็นสัญลักษณ์นะครับแล้วก็ สัญลักษณ์นี้เนี่ย รวมถึงชื่อเรียกนะฮะ นะอย่างตัวนี้เขียนว่า Apollo สิบห้า นะครับ ก็ ประทับขึ้นไปบน Speedmaster นะ วงที่ตำแหน่งเลขที่เก้า นะครับ ก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยก็จะบ่งบอกไว้ว่านาฬิกาเรือนนี้ represent นะครับ mission mission นี้นี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งตัว Mission Series เนี่ยนะครับเขาออกมา เป็น Limited Edition นะครับ ใส่อยู่ในกระเป๋าในหนึ่งกระเป๋าเนี่ยจะประกอบไปด้วย Mission Series ทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัว นะครับบวกกับ Omega Speedmaster Gen หนึ่ง Replica นะครับหนึ่งตัว แล้วก็เครื่อง นะครับหนึ่งแปดหกหนึ่งอีกหนึ่งตัวบรรจุอยู่ในกระเป๋าที่ออกจะไปทางอวกาศอวกาศหน่อยเดี๋ยวผมจะโชว์ภาพให้ดูในคลิปนะครับ ซึ่ง ออกชุดนี้มาเนี่ยขายอยู่สี่สิบชุดนะครับในอดีตเนี่ยตอนที่ผมเพิ่งเล่นนาฬิกาใหม่ๆนะครับผมก็ได้ ข่าวตัวนี้เหมือนกันนะครับก็มีการนำเสนอขายนะซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นผมได้รับข่าวว่า กระเป๋ากระเป๋าเนี้ยจะขายอยู่ล้านกว่าบาทนะครับ อันนี้มัน นานแล้วนะครับ ซึ่งพอณตอนนั้นเนี่ยด้วยกำลังทรัพย์นะฮะแล้วก็ด้วยความคิดนะฮะผมก็คิดอยู่ตอนนั้นว่าใครจะบ้าไปซื้อนาฬิกาที่หน้าตาเหมือนเหมือนกัน ถึงยี่สิบกว่าเรือนนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่วันหนึ่งมันก็เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าผมบังเอิญไปเจอนาฬิกา Mission Series นะครับ ที่เพื่อนเอามา ยั่วผมนะครับ เป็น Apollo สิบสาม นะครับผมก็ไปจีบจนแกยอมขายให้กับผมนะครับ หลังจากที่ได้ Apollo สิบสาม มาเนี่ยผมก็ไล่ดูเอ๊ะมันก็ยังมีอีกหลายตัวนะ ที่สวยๆนะครับผมก็ไล่เก็บ เก็บไปเก็บมาก็มีความรู้สึกว่าไหนๆก็เก็บแล้วก็เก็บให้ครบ นะครับ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆนะช่วยกันเสาะแสวงหานะครับเพื่อนๆบางคนก็ยอมสละเรือนรักของตัวเองนะครับแล้วก็จนกระทั่งได้มาครบ full set นะครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่านี่เป็นชุด นาฬิกาที่ผมเก็บมารู้สึกภาคภูมิใจที่สุด ในการเก็บสะสมโอเมก้ามาเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าทั้งหมด ยี่สิบสอง เรือนหน้าปัดไม่เหมือนกันเลย และที่สำคัญก็คือ เขาผลิตจำนวนค่อนข้างน้อยมากนะครับ คำว่าน้อยมากในที่นี้เนี่ยบางตัวก็มีแค่ สี่สิบ เรือนนะครับ ต้องแกะมาจาก กระเป๋านะฮะ ซึ่งเราอาจจะเรียกว่า Happy Meal นะครับ บางตัวก็มีทำพิเศษนะครับให้กับทางตลาดบางตลาดนะครับร้อยเรือนบ้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนบ้างนะฮะ ก็ แบ่งๆกันไปนะครับ อย่างเช่น Apollo สิบสาม นะฮะ Apollo สิบสาม เนี่ยมีทำขึ้นมา สองสาม ครั้งนะครับ ก็จำนวนก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวที่มีความได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเขาใช้ serial number เดียวกันนะครับ แล้วก็ ในอดีตเนี่ยเขาก็ไม่มีการแบ่งแยก serial number ที่ชัดเจนลงไป ก็ทำให้นาฬิกาพวกนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามี Service Dial หรือว่าหน้า Service ออกมาสู่ตลาดเนี่ยก็สามารถที่จะ ประกอบขึ้นมาเป็น นาฬิกาชุดประกอบได้ไม่ยากนักนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ เพราะว่าของค่อนข้างน้อย ดังนั้นก็ มีมาเติมเต็มบ้าง ผมก็ว่าก็ก็น่ายินดีนะครับ แต่ก็ตอนซื้อก็ระวังนิดนึง นะครับ บวกกับ เนื่องจากว่าแกก็มีอายุอานามพอสมควรนะครับแต่ตั้งแต่ปี เก้าสิบ นะคำว่า เก้าสิบ ก็คือ เก้าสิบ ถึงปี สองพัน เนี่ยนะฮะ ปี หนึ่งเก้าเก้า กว่านะฮะ อายุอานามก็ค่อนข้างมากแล้วนะครับ พวกกล่องพวกใบก็หาได้ค่อนข้างยากนะครับ นั้นจะเก็บสะสมให้ได้ครบทั้งเซตเนี่ย ผมก็บอกเลยว่าค่อนข้างยากนะครับ นั้นชุดนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีแฟนอยากให้ผม ทำการรีวิว ซึ่งผมก็บอกตรงๆ ก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดู แล้วเดี๋ยวผมก็จะขึ้นนะครับ หน้าตาของแต่ละเรือนให้ทราบนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับ เขียนเขียนอยู่ใน Facebook Fanpage Omega Passion Museum นะครับ นั้นเพื่อนๆเนี่ยถ้าดูคลิปแล้วอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปดูใน Facebook Fanpage ได้นะครับ ผมจะแปะไว้บนสุดนะครับ ให้เพื่อนๆได้สามารถที่จะหากันได้ง่ายๆนะครับ ซึ่ง ต้องบอกตรงๆว่า Speedmaster เนี่ยเขามีเสน่ห์ก็เพราะว่าได้ร่วมงานกับ NASA ได้ขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ หลังจากได้ขึ้นสู่ดวงจันทร์แล้ว เขาก็มีชื่อเสียง เขาก็ได้รับความนิยมนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็แน่นอนว่าทุกวันนี้เนี่ยคนที่เล่น Speedmaster เนี่ยก็อยากจะได้อะไรที่มันเป็น Limited นะครับนั้นตัว Mission Series เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่ายิ่งกว่า Limited นะครับ เพราะว่าจำนวนน้อยนะครับจำนวนน้อยมากๆ น้อยกว่า Limited ในปัจจุบันนี้อีกนะครับ แล้วก็ด้วยอายุอานามที่มากแล้วก็ทำให้จำนวนที่มันน้อยเนี่ยมันก็น้อยยิ่งเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ผมก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีนะครับ สามารถที่จะเก็บได้ครบ ยี่สิบสอง เรือนบวกหนึ่ง โดยที่ไม่ได้ซื้อจากกระเป๋า Happy Meal นะฮะ เพราะว่าการที่จะไปซื้อจาก Happy Meal เนี่ยตอนหลังๆผมได้เจออีกครั้งหนึ่ง ต้องพูดว่าอีกสองครั้งถึงจะถูกนะฮะ เจอที่ต่างประเทศอีกครั้งหนึ่ง ค่าตัว สอง ล้านกว่าบาทนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ล่าสุดเจอที่ประเทศไทยก็ สาม ล้านกว่าบาทนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อตอนหลังก็รู้สึกเสียใจอยากจะหันกลับไปซื้อเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้กระเป๋านะครับ แต่ก็มันก็ผ่านไปแล้วนะครับก็จะหาอีกทีก็หาไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ย ด้วยทุกวันนี้เนี่ย ราคา Speedmaster ค่อนข้างแพงแต่ผมเชื่อว่าคนที่มีความคิดที่จะซื้อ Speedmaster ยี่สิบสองบวกหนึ่งพร้อมกันในช็อตเดียวเนี่ยคงไม่มากนั้นผมก็คิดว่า ตัวชุด Happy Meal เนี่ยจากเดิมที่เหลืออยู่น้อยอยู่แล้วก็คงจะน้อยลงไปอีกเพราะคนก็คงแกะออกมาขายเป็นตัวเดียวๆมากขึ้นนะครับก็ทำให้ ชุด Happy Meal ที่มีอยู่น้อยอยู่แล้วในโลกนะครับก็จะน้อยลงไปหรืออาจจะหายไปเลยก็ได้เพราะ collector ท่านที่มีอยู่ทั้งกระเป๋าเนี่ยท่านก็คงไม่ปล่อยออกมาแน่ๆนะครับ นั้นสำหรับ ตัว Mission Series นี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของผมในชีวิตนักสะสมเลยทีเดียวนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยผมนะฮะสานฝันให้เป็นจริง แล้วก็ทำให้ผมสามารถที่จะมีได้ครบเซตแล้วก็สามารถที่จะมา พูดกับเพื่อนๆในคลิปนี้ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับรายละเอียดก็จะเขียนไว้ใน Facebook Fanpage Omega Passion Museum นะครับ เพื่อนๆอยากจะทราบ ประเด็นไหนของ Mission Series นี้เพิ่มเติมก็ถามใต้คลิปได้นะครับเพราะผมพูดจริงๆว่าไม่รู้จะเริ่มต้นและจะสิ้นสุดยังไงเพราะถ้าอธิบายทีละตัวในคลิปมันจะยาวมากๆเลยนะครับเอาเป็นว่าแบ่งปัน ประสบการณ์ให้ฟังก็แล้วกันนะครับ ไม่ทราบว่า พูดอย่างนี้ แฟนๆที่เรียกร้องให้ผมทำ Mission Series จะผิดหวังหรือเปล่านะครับแต่ก็พยายามที่สุดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมนะครับก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ แต่ถ้ามีอะไรติชมนะครับก็เขียนใต้คลิปได้เลยนะครับอะไรที่ทำได้ผมก็จะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ สิ่งที่อาจจะทำได้ค่อนข้างลำบากก็คือในช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างผมทำด้วยตัวของผมเอง รูปแบบการจัดรายการนะครับการถ่ายรวมทั้งการให้ข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่ไม่เพียงพอนะครับอันนี้ผมก็ต้องขอกล่าวกล่าวขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ผ่านพ้นช่วงโควิดไปแล้วยังทำคลิปอยู่ ก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นแน่นขึ้นนะครับแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นั้นคลิปนี้ผมก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ